กินเยอะๆเลยนะพวกแกถ้าไม่พอสั่งเพิ่มได้
โอเคเลย
นี่แกถูกหวยหรือไงฮะถึงได้ชวนพวกฉันมากินข้าวเนี่ย
เปล่า ที่ฉันชวนพวกแกมาวันนี้ ก็เพื่อจะชวนมาทำธุรกิจด้วยกันไง
ธุรกิจเหรอ ธุรกิจอะไรอะ
ธุรกิจส่งออกทุเรียนอะ พอดีว่าฉันเห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วมันได้กำไรเยอะฉันก็เลยอยากลองทำบ้าง แล้วฉันก็เห็นศักยภาพของพวกแกนะเลยอยากจะชวนมาทำธุรกิจนี้ด้วยกัน
แล้ว แกจะให้พวกฉันสองคนช่วยแกทำอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ฉันจะให้แกเป็นฝ่ายการตลาดนะเพราะว่าแกเนี่ยพูดเก่งแล้วก็ได้ภาษาจีนอีก หน้าที่นี้น่าจะเหมาะกับแก ส่วนเบลฉันจะให้แกเป็นฝ่ายควบคุมคุณภาพของทุเรียนเพราะว่าแกเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็รอบคอบฉันว่าหน้าที่นี้น่าจะเหมาะกับแกที่สุด เป็นไง แบบนี้พวกแกสองคนสนใจมาทำธุรกิจร่วมกับฉันไหม
อืม ขอคิดดูก่อนนะ
นี่ ไออยากทำอ่ะฉันก็อยากทำนะ แต่ ฉันไม่อยากเริ่มต้นใหม่ว่ะ
เออ นี่ ฉันลืมบอกพวกแกไปว่าที่จะให้พวกแกมาทำเนี่ยฉันจะให้พวกแกมาเป็นหุ้นส่วนนะไม่ใช่พนักงาน
หุ้นส่วนเนาะ
โดยที่ฉันจะเป็นคนลงทุนทั้งหมดแล้วพอได้กำไรอะนะฉันก็จะแบ่งให้เท่าๆกันไง
อืม แบบนี้ก็ดีนะ โอเค งั้นฉันตกลงทำธุรกิจร่วมกันกับแก
แล้วแกอะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็เอาด้วย
ดีมากแบบนี้สิถึงจะเรียกว่าเพื่อนกัน งั้นเรามาดื่มฉลองให้กับความสำเร็จของเราในวันข้างหน้ากันเถอะ
โอเค
เชิญ
ชน
ลูกค้าชมว่าสินค้าของเรามีคุณภาพที่สุดในตอนนี้เลยนะ ฝีมือการคัดทุเรียนของแกนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเบล
ก็ต้องแน่นอนสิ คนละเอียดอย่างยายเบลเนี่ย เรื่องแค่นี้สบายมาก ใช่ไหม
โหย ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
แล้วฝ่ายการตลาดที่แกรับผิดชอบอยู่ล่ะเป็นยังไงบ้างหาลูกค้าได้เยอะไหม
ลูกค้าติดต่อมาขอซื้อทุเรียนของเราแบบไม่ขาดสายเลยเว้ยแก ลูกค้ายังบอกอีกด้วยนะ ว่าทุเรียนของเราเนี่ยมีคุณภาพ เขาก็เลยตัดสินใจมาซื้อกับเรา
ดีมากเลยฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่ชวนพวกแกสองคนเนี่ยมาร่วมทำธุรกิจนี้กับฉัน ฉันเชื่อว่าคุณต้องทำได้แน่นอน
ครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะ
มากันแล้ว
ใครเหรอพีท
นี่พี่ปอยแฟนฉัน พี่ปอยคะ นี่แพลวกับเบลเป็นเพื่อนของฉันค่ะ แล้วก็เป็นพนักงานของที่นี่ด้วย
พนักงาน
พนักงาน
เออ ว่าแต่ แฟนแกมาทำหน้าที่อะไรอ๋อ
ฉันก็จะให้แฟนฉันมาช่วยแกไง ฉันเห็นแกต้องออกไปดูสวนทุเรียนคนเดียวบ่อยๆ ฉันก็เลยหาคนมาช่วย เผื่อว่าแฟนฉันน่ะจะช่วยแบ่งเบาภาระของแกได้บ้าง
อืมเออพีทแล้วเมื่อกี้ฉันได้ยินแกบอกแฟนแกว่าฉันกับแพลวเป็นพนักงาน
พี่ปอยคะ ฉันว่าเราขึ้นไปห้องทำงานกันเถอะค่ะ
ครับ
ทำไมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆก็ไม่รู้
ไม่มีอะไรหรอกมั้งแก ทำงานดีกว่า อ๋อ วันนี้ไปดูทุเรียนที่ไหนอ่ะ
ไปจันทบุรี
อืม สู้ๆนะแก
ขอบใจนะ
กำไรของไตรมาสนี้ยอดทั้งหมดเป็นตัวเลขกลมๆก็5 ล้านบาทนะ
โห นี่เราได้กำไรขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ นี่ของแก
ใจจ้ะ
นี่ แกให้ฉันตั้ง2 ล้านเลยเหรอ
<laughs> อ่ะ นี่ส่วนของแกเบล
เออ พีททำไมฉันได้แค่ล้านเดียวอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วแกได้เท่าไหร่อ่ะ
ฉันก็ได้2 ล้านเท่าแกไง
อ้าว ไหนตอนที่แกชวนมาทำธุรกิจแกบอกว่าจะแบ่งให้พวกเราเท่าๆกันไง
ฉันพูดแบบนั้นเหรอ ไม่เคยเห็นจะจำได้เลย นี่ พูดก็พูดเถอะนะ ฉันก็เป็นคนให้งานเธอทำ แล้วฉันก็เป็นคนลงทุนทั้งหมด เพราะฉะนั้นฉันจะแบ่งให้ใครเท่าไหร่ มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของฉัน
ก็ ฉันกับแพลก็ไม่ได้มีเงินลงทุนแต่ทำไมกลับไม่ได้เท่ากันอ่ะ
ก็หน้าที่ของแพรมันสำคัญกว่าหน้าที่ของเธอนี่ นี่คิดดูนะ ถ้าไม่มีแพลเป็นคนหาลูกค้าให้ แล้วใครจะมาซื้อสินค้าจากบริษัทของเรา
นี่ แกกำลังจะบอกว่าหน้าที่ของฉันมันไม่สำคัญใช่ปะ
ใช่ เป็นแค่คนคัดเลือกทุเรียน ไม่เห็นจะสำคัญตรงไหนเลย แล้วนี่ฉันก็กล่าวว่าจะให้แฟนฉันทำหน้าที่นี้แทนแก จะได้ประหยัดเงินบริษัทด้วย
ที่แท้แกมันก็เป็นคนแบบนี้เองเหรอ ได้ ฉันจะถือว่าฉันเสียค่าโง่ให้คนอย่างแกก็แล้วกัน
เบลเดี๋ยวก่อนสิแกเดี๋ยวก่อนดิ พีท ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ก็เรื่องของมันสิ คนอะไรมาแต่ตัวแต่อยากได้ส่วนแบ่งเท่ากัน ฉันว่าจะให้แฟนฉันมาทำหน้าที่นี้แทนมัน
ฉันรู้ว่าแฟนแกจะทำได้นะแต่เขาจะทำได้ดีเท่าเบลไหมอะ
ฉันว่าแฟนฉันต้องทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่ามันแน่นอน แกไม่ต้องไปสนใจหรอก ไปทำหน้าที่ของแกเถอะ นี่มันอะไรกันคุณ ทำไมอยู่ๆลูกค้าก็มาบอกว่าสินค้าของเราไม่มีคุณภาพ แล้วตีกลับมาหมดเลยอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่รู้ พูดได้แค่นี้หรือไง
นี่คุณ จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าเจ้านั้นมันคืนสินค้าคุณก็ไปขายเจ้าใหม่สิจะไปยากอะไรอะ
แต่เราต้องส่งทุเรียนตามสัญญาไง ไม่งั้นบริษัทเราก็ถูกปรับจนเจ๊งหมดพอดีอะ นี่ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ฉันว่าเราลองไปหาเจ้าอื่นหาสินค้าให้เราดีไหม
ก็ดีเหมือนกันอะ ไปกันเถอะแพลว ทำไมเจ้าของบริษัทไม่มาสักทีเนี่ยฉันรอนานแล้วนะ
ใจเย็นๆก่อนสิแก
จะให้ใจเย็นได้ยังไงแกก็รู้ว่าถ้าเราไม่มีของส่งบริษัทนั้นอะ บริษัทเราก็ถูกปรับจนเจ๊งหมดพอดีอะ
มาแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอนาน
ยายเบล นี่ อย่าบอกนะว่าแกเป็นพนักงานของบริษัทนี้ ไปเรียกเจ้าของบริษัทมาคุยกับฉันเลยนะ เพราะว่าระดับฉันต้องคุยกับเจ้าของบริษัทไม่ใช่กับพนักงานกระจอกอย่างแก
เจ้าของบริษัทงั้นเหรอ ก็ฉันนี่ไงเจ้าของบริษัทนี้แกมีเรื่องอะไรที่จะพูดด้วยก็พูดมาได้เลย
นี่หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าที่เธอนั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นบริษัทของเบลไง
<coughs> เป็นบริษัทของแกด้วยแพลวอย่าลืมสิ
จริงด้วย ที่นี่เป็นบริษัทของเบล กับฉัน
นี่ พวกแกรวมหัวกันเปิดบริษัทแล้วมาแย่งลูกค้าของฉันไปหมดใช่ไหม
ฉันไม่ได้แย่งลูกค้าของแกหรอกนะพีท แต่ลูกค้าของแกต่างหากที่มาซื้อสินค้าจากบริษัทฉัน อีกอย่างคนที่คิดไม่ซื่ออย่างแกโดนแบบนี้ก็สมควรแล้วล่ะ
ฉันคิดไม่ซื่อยังไง
ก็เธอใช้ให้แฟนของเธอมาเรียนรู้งานจากพวกฉัน แล้วหลังจากนั้นเธอก็เขี่ยพวกฉันทิ้งไง
นี่แกคิดว่าพวกเราจะสอนงานแฟนแกทุกอย่างเหรอ ฝันไปเหอะ
เอาเป็นว่าฉันขอโทษกันแล้วกัน แต่ แกจะช่วยหาทุเรียนที่มีคุณภาพมาให้ฉันได้ไหม
นี่ ฉันว่าแกน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะ
นี่ เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะนะ แกช่วยฉันเถอะนะฉันขอร้อง
เพื่อนงั้นเหรอ ฉันจะช่วยแกดีหรือเปล่านะ
แกช่วยฉันเถอะนะ ถือว่าฉันขอร้องอะ ถ้าแกไม่ช่วยฉันบริษัทฉันต้องเจ๊งแน่ๆ
พีท ฉันว่าแกไปหาคนอื่นให้ช่วยแกดีกว่า อีกอย่างนะฉันไม่มีเพื่อนอย่างแก จำไว้ ออกไปได้ละ
ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย ไปกันเถอะแพลว
เรื่องอะไรฉันต้องไปกับแกด้วยอะ ฉันเป็นเจ้าของบริษัทของที่นี่แล้ว ฉันก็ต้องอยู่ทำงานที่บริษัทของฉันสิ ใช่ไหมเบล
ใช่จ้ะเพื่อนรัก
ฉันจะบอกแกไว้เลยนะ ว่าถ้าไอ้หนุ่มนั่นไม่มีเงินล้านมาขอแกแต่งงานแล้วก็ แกอย่าหวังว่าจะเข้าบ้านนี้ได้อีก
แม่คะ หนูขอโทษนะคะ ถ้าไม่ใช่เขา หนูก็ไม่แต่งกับใครทั้งนั้นอะ และทั้งชีวิตนี้ หนูเลือกที่จะอยู่กับเขาค่ะ
เบล ผมได้ยินที่คุณคุยกับแม่คุณแล้ว ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ผมจะขอคุณแต่งงานให้ได้นะ ผมสัญญา
นิก ไม่ว่าคุณจะรวย หรือว่าคุณจะจน ฉันก็จะขออยู่เคียงข้างคุณนะ ส่วนเรื่องที่คุณได้ยินเมื่อกี้ เราก็แค่ช่วยกันทำมาหากิน เหนื่อยหน่อย เดี๋ยวก็หาย และสักวันแม่ก็จะยอมรับเรานะ
ผมขอสัญญานะเบล ว่าผมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้แม่ของคุณยอมรับเราสองคน ตลอดหลายปีมานี้ เราสองคนช่วยกันทำมาหากิน ผมเองก็ต้องการการยอมรับจากแม่ของเบลให้ได้ เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ยอม เบล กินข้าวกัน
ค่ะ นิก เบลมาคิดคิดดูแล้วนะ ถ้าเราทำงานเก็บเงินอีกสัก2 ปี ก็พอที่จะแต่งงานกันได้ คุณเองก็จะได้มีหน้ามีตาด้วยนะ
เบล ผมขอโทษนะ ที่ ผมต้องพาคุณมาลำบากไปด้วยอะ
ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะ ต่อให้ต้องกินมาม่า20 บาท หรือว่าอยู่ห้องเช่าเล็กๆ แต่ถ้าคนที่อยู่ด้วยคือคุณ ฉันก็เต็มใจนะ
คุณสบายใจได้เลยนะ ผมจะไม่มีวันทำให้คุณเสียใจ รีบกินเถอะ เดี๋ยวไม่อร่อยนะ
ค่ะ หลายปีที่อยู่ด้วยกันมา เขาได้ให้สิ่งดีๆกับฉัน เก็บไว้ให้ฉันทั้งหมดเลย
เนี่ยนิก โปรเจกต์ตัวเนี้ยกูว่ายังไม่ถูกต้องนะเว้ย
นิก นี่คุณทำแบบนี้มันหมายความว่าไงอะ ฉันยอมทิ้งแม่ ยอมไม่ฟังคำสั่งแม่หนีตามคุณมา แล้วไงอะตอนนี้มีเงินหน่อยคิดจะทำยังไงกับฉันก็ได้งั้นเหรอ
ใช่ ตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้ว ไป ผมจะมีผู้หญิงกี่คนก็ได้ ถ้าผมต้องการ ผู้หญิงอย่างคุณเหรอ ผมไม่อยากได้แล้ว มันน่าเบื่อ นี่เธอ
นี่ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้อะ มาม่า20 บาท ห้องเช่าทะลุหนูที่เราอยู่ด้วยกันฉันเคยรังเกียจคุณไหม ในคำสัญญาว่าจะดูแลกันไปจนแก่ไง คนคนนั้นหายไปไหนอะ
เออ ผมไม่ได้สัญญาเอง ก็ตอนนั้นผมหลอกใช้คุณไง ตอนที่คุณหมดประโยชน์แล้ว ออกไปจากชีวิตผมสักที
ไอ้นิก มึงทำแบบนี้ทำไมวะ เขาอุตส่าห์ทนอยู่กับมึงมาตั้งนาน มึงทำแบบเนี้ยมันแรงเกินไปนะเว้ย
กูเหลือเวลาอยู่ไม่นานแล้วอะ
หมายความว่าไงวะ
กูเหลือเวลาอยู่แค่3 เดือน
คุณนิก เพราะคุณไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอ เลยมีผลกระทบทำให้ร่างกายของคุณอ่อนแอ ไม่สามารถต่อต้านโรคนี้ได้ค่ะ คุณนิกคะ คุณนิกฟังหมอดีๆนะคะ คุณนิกมีเวลาอีกแค่3 เดือน ที่จะต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้ค่ะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
กูไม่อยากให้เขาต้องลำบาก กูไม่อยากให้เขาต้องสงสารกู ว่ากูยอมปล่อยเขาไปแบบนี้อะดีแล้ว กูอยากให้เขาเข้าใจผิด ว่ากูไม่รักเขา แบบนี้ เขาจะได้ไปแบบไม่ต้องลังเล
กูขอให้สิ่งที่มึงตัดสินใจอะ ขอให้มันถูกต้องก็แล้วกันนะ
เบล ผมขอโทษ ที่ผมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณไม่ได้ ผมไม่สามารถดูแลคุณได้อีกแล้ว ผมมีเวลาเหลืออยู่แค่3 เดือน เงินของผมทั้งหมด อยู่ในบัตรนี้นะ ส่วนเงินที่บอกว่าจะให้แม่คุณ ผมเอาไปให้แล้วนะ แม่ครับ นี่คือ เงินที่ผมเคยสัญญากับแม่ไว้ แม่รับไปนะครับ สุดท้ายผมขอให้คุณได้เจอคนที่รัก และดูแลคุณได้ตลอดไป แทนผมนะครับ ผมรักคุณนะ
นิก ทำไมคุณทำแบบนี้อ่ะ
เบล ผมขอโทษ
เวลาที่เหลืออยู่ของคุณอะ เบลขอดูแลนะ เบลรักคุณนะ
ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ผมจะขอคุณแต่งงานให้ได้นะ ผมสัญญา
เดี๋ยวก่อน แต่งตัวแบบเนี้ย เธอจะไปไหน
สัมภาษณ์งานผ่านแล้วก็ต้องไปทำงานสิคะ
ไปทำงาน แล้วงานบ้านเนี่ยใครจะเป็นคนทำ จะให้คนแก่ๆอย่างฉันทำอย่างนั้นเหรอ
แม่คะ แม่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงทำอะไรไม่ได้นะคะ แค่ทำกับข้าวทำงานบ้าน แค่เนี้ยจะทำให้แม่เหนื่อยมากเลยเหรอคะ ถ้าแม่ไม่อยากทำแม่ก็จ้างแม่บ้านสิคะ
นี่เธอ
เบล พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่แม่พี่อายุเยอะแล้วนะจะให้แม่พี่มาทำงานบ้านอย่างนั้นเหรอ พูดออกมาได้ไง ไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ
ละอายใจงั้นเหรอ พี่ยังไม่ละอายใจเลย แล้วฉันจะละอายใจไปทำไมล่ะ ที่ผ่านมาปากก็พูดว่าเป็นห่วงตลอด แต่การกระทำอ่ะไม่ใช่เลย จะให้ฉันอยู่บ้านก็ได้นะ แค่ให้เงินเดือนฉัน เดือนละ30,000 บาท และฉันจะอยู่รับใช้พี่กับแม่อย่างดีเลยล่ะ
30,000นี่เธอมันจะน่าเงินเกินไปหรือเปล่า
ใช่ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธอจะเป็นคนแบบเนี้ย
ทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเพราะพวกคุณสองคนเป็นคนสอนฉันไม่ใช่เหรอ แม่ แม่คะ แม่ช่วยหนูดูลูกหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าน้องมิลินเขาหกล้มที่โรงเรียนนะคะ หนูต้องรีบไปโรงเรียนค่ะแม่ แม่ แม่คะ แม่
โอ๊ย จะเรียกอะไรนักหนาน่ะไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่ ถ้าจะให้ฉันน่ะดูแลลูกเธอ จ่ายเงินมาสิ
แม่คะ แม่ช่วยหนูยกของหน่อยได้ไหมคะ
โอ๊ย โอ้ปวดหลัง ปวดหลังจังเลย โอ๊ย
แต่เมื่อกี้หนูยังเห็นแม่เต้นอยู่เลยนะคะ
แกเห็นฉันเต้นตอนไหน ถ้าจะให้ฉันช่วยถือของแล้วก็ จ่ายเงินมา จ่ายมาสิ
พี่นิก ฉันว่า เราจ้างแม่บ้านมาช่วยฉันทำความสะอาดบ้านดีกว่าไหมอ่ะ ทุกวันนี้ฉันทำเองแทบทุกอย่างเลย ฉันทำไม่ทันเลยอ่ะ
นี่เบล จ้างแม่บ้านมันไม่ต้องใช้เงินเลยหรือไง วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนี่ แค่เลี้ยงลูก ดูแลบ้านแค่เนี้ย ทำไม่ได้เหรอ เงินก็ไม่ได้ช่วยหา แทนที่จะช่วยกันประหยัดหน่อย
นี่พี่กำลังจะบอกว่าฉันไม่ช่วยทำอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ ทุกวันนี้ฉันต้องตื่นเช้าขึ้นมาทำกับข้าว ไปส่งลูกที่โรงเรียน กลับมาฉันก็ต้องทำความสะอาดบ้าน ดูแลลูกปฏิบัติพี่กับแม่อีกอะ และพี่ก็ยังจะบอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรเลยงั้นเหรอ ได้ ถ้าพี่คิดอย่างนั้น พรุ่งนี้ฉันจะออกไปหางานทำเอง
เออ อยากไปก็ไปเลย
ทั้งหมดนี้ พวกคุณลืมมันไปหมดแล้วเหรอ
เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย ยังจะเอามาพูดอยู่ได้
ใช่ ฉันก็คิดว่าเธอจะไม่เหมือนคนอื่น แต่ที่ไหนได้ เธอก็แค่คนใจแคบ อยากทำงานอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ แต่เธอต้องหาเงินมาจ้างแม่บ้านเองนะ ถ้าไม่งั้นก็ลาออกซะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาดูแลบ้าน ดูแลฉันกับแม่แล้วก็ลูกให้ดี
นี่ยังจะให้ฉันอยู่บ้านอีกเหรอ ฝันลมๆแล้งๆกันอยู่หรือเปล่า ที่ผ่านมาฉันอาจจะตัดสินใจผิด แต่ครั้งต่อไปฉันจะไม่ตัดสินใจผิดอีกแน่นอน พี่นิก ฉันพูดกับพี่ไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าฉันจะไม่ยอมให้พี่กับแม่มาบงการชีวิตฉันอีกเด็ดขาด ต่อไปฉันจะอยู่และทำเพื่อตัวเองเท่านั้น